สวัสดีครับ ผมนายณัฐวุฒิรักร่วม วันนี้ผมจะมานำเสนอสิ่งประดิษฐ์นะครับ คือเครื่องเจาะต้นปาล์มน้ำมันแบบสะพายหลังนะครับ และสมาชิกในร่วมทีมของผมนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายณัฐภูมิ ปั้นทองครับ เป็นสมาชิกของกลุ่มครับ
และสมาชิกอีกสองคนนะครับ คือ หนึ่ง นายรัชนนท์คงยิ้มนะครับ สอง นายธนบดีผลเดชนะครับ อาจารย์ที่ปรึกษาหลักนะครับ หนึ่ง นายเฉลิมพงษ์ปั้นทอง สอง นางอ้อมใจขวัญนิมิตร สาม นายภัทรดิตศรีประดิษฐ์ศักดิ์ครับ แรงบันดาลใจ ที่กับผมได้คิดค้นสิ่งชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ คือเกษตรกรในจังหวัดตรัง และพื้นที่ใกล้เคียงจะประกอบอาชีพเกษตรกรเป็นหลักนะครับ เช่น ปลูกปาล์มน้ำมันและสวนยางพาราเป็นหลักนะครับ ปาล์มน้ำมันเมื่อมีอายุมากขึ้น ลำต้นสูงขึ้น จะทำให้ผลิตผลผลิตน้อยลง จึงจำเป็นต้องมีการทำลายต้นเก่าทิ้ง และมีการปลูกทดแทนขึ้นมาใหม่นะครับ จึงทำให้กลุ่มของผมได้คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ชิ้นนี้ขึ้นมาคือ เครื่องเจาะต้นปาล์มน้ำมันแบบสะพายหลังนะครับ
ครับ เครื่องเจาะต้นปาล์มน้ำมันแบบสะพายหลัง มีส่วนประกอบดังนี้ครับ หนึ่ง เครื่องยนต์ต้นกำลัง สอง เกียร์ทดรอบ สาม หัวจับดอกสว่าน สี่ ดอกสว่าน ห้า โครงสร้างชุดเจาะ และ หก อุปกรณ์จับยึดสำหรับ ประกอบเครื่องเจาะต้นปาล์มน้ำมันแบบสะพายหลังครับ ประโยชน์ของเครื่องเจาะต้นปาล์มน้ำมันแบบสะพายหลังนะครับ มีดังนี้ หนึ่ง ทุ่นแรง สอง ประหยัดค่าใช้จ่าย สาม มีความปลอดภัย สี่ ใช้งานง่าย และ ห้า เกษตรกรสามารถปฏิบัติงานได้ด้วยตัวเองครับ
ครับเดี๋ยวเราก็จะให้ ลุงกิตนะครับ ซึ่งเป็นเกษตรกรเนี่ยมาทดลองใช้ครับ
ก็อยากถามลูกๆเนี่ยลูกๆช่วยให้ลุงสะพายลุงแล้วเนี่ยการทำงานของเครื่องเป็นยังไงครับ
ครับโดยเครื่องเรานะครับ จะต้องอาเจาะเป็นมุมก้มนะครับ ประมาณ สิบ องศากับต้นนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำยาไหลออกครับ
ครับ และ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  การทำงานของเครื่องอะ เมื่อสตาร์ทเครื่องแล้วเนี่ยปุ่มเป็นยังไงบ้าง
อันนี้คือปุ่ม เปิดก่อนที่จะสตาร์ทครับ
เปิดตัวนี้
เพื่อมันจะให้สตาร์ทได้
ครับ อ่าเปิดปุ่มแล้วสตาร์ทเมื่อสตาร์ทเสร็จเมื่อลุงจะเจาะต้องทำยังไงครับ
ครับใช่ครับ ต้องบีบตัวนี้ไปด้วยครับ เพื่อที่จะมัน
แล้วก็กด
ใช่ครับ
กดคือหมุนทำงาน
ครับ
ครับ
นะปล่อยคือหยุดใช่ไหม
ครับ ใช่ครับ
อ่าโอเคลูกสตาร์ทเลย
ครับสำหรับปัญหาและอุปสรรคของเครื่องเจาะต้นปาล์มน้ำมันแบบสะพายหลังมีดังต่อไปนี้นะครับ หนึ่ง ความคมของดอกเจาะ สอง น้ำหนักของตัวเครื่อง จึงเป็นแนวทางในการพัฒนาของเครื่องเจาะต้นปาล์มน้ำมันแบบสะพายหลังนะครับ เพื่อให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดและใช้งานได้ดีที่สุด ครับกลุ่มของกระผมขอจบการนำเสนอไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ